สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้ร้าน TARADNALIKA จะมารีวิวนาฬิกา จากแบรนด์ SEIKO นะครับเป็นรุ่น SEIKO 5 Automatic นะครับเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับจะมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยว เรามาเริ่มต้นรับชมรีวิวกันเลยนะครับ ในเดือนนี้นะครับมีนาฬิกาในกลุ่มของ SEIKO 5 Automatic เข้ามานะครับนาฬิกากลุ่ม SEIKO 5 ที่ เป็นรุ่น Original พื้นฐานนะครับ ช่วงหลังนี้ทางบริษัท SEIKO เขาก็ ไม่ค่อยมีสินค้านะครับหรือผลิตเข้ามามากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากในส่วนของต้นทุนการผลิตของรุ่นกลุ่มนาฬิกากลุ่มนี้ค่อนข้างจะสูงขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับ โดยปัจจุบันนี้ ในปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับนาฬิกากลุ่มนี้ก็จะมีเข้ามานะครับ ปีละครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้ผลิตหลากรุ่นเหมือนเมื่อก่อนนะครับผม แต่รุ่นในรอบนี้นะครับมีนาฬิการุ่นที่น่าสนใจเข้ามาหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับทางร้านจึงอยากจะขอนำมารีวิวในวันนี้นะครับ ในส่วนของรุ่นแรกที่จะนำมารีวิวก็คือเป็นกลุ่มของ SEIKO นะครับที่มีรหัสขึ้นต้นด้วย SNKK นะครับเป็นนาฬิกา automatic เป็น SEIKO 5 Automatic นะครับกลไกก็บรรจุกลไก 7S26 นะรุ่นนี้ หน้าปัดก็จะเป็นหน้าปัดแบบสไตล์สปอร์ตนะแล้วก็ตัวเรือนจะเป็นตัวเรือนมีลักษณะกลมนะครับขอบขัดมัน เรือนนี้ก็ไซส์อยู่ที่ ประมาณ 38 มิลลิเมตรนะครับ ด้านหลังของตัวเรือนก็จะเป็นโชว์กลไก 7S26 แบบนี้นะครับ เป็นฝาหลังเปลือยแบบเกลียวนะครับตัวเรือนสแตนเลส กระจกก็เป็นกระจก hardlex crystal นะครับแสดงเวลาก็แสดงเวลาแบบ3เข็มแสดงวันที่สัปดาห์ตำแหน่ง3นาฬิกานะครับ ในส่วนของหน้าปัดขาวนี้จะมีรหัสก็คือ ดูรหัส เป็น SNKK 25K1 นะครับ ส่วน หน้าปัดดำจะเป็นรหัสคือ SNKK 31 นะถ้าจะไม่ผิดนี่ SNKK 31K1 นะครับเป็น2รุ่นสวยนะครับที่จะมารีวิว นอกจากในส่วนของตัวเรือนกลมแล้วที่เป็นหน้าปัดสายสปอร์ตนะในชมของนี้ที่มีเข้ามาก็จะเป็นหน้าปัดเรียบๆก็มีนะครับ นาฬิกาหน้าปัดเรียบๆนะครับของ SNKK ก็จะมี 2 แบบเข้ามาเป็นหน้าดำกับหน้าขาวแบบนี้นะครับในส่วนของหน้าปัดดำนะครับก็จะมีรหัสก็คือ SNKK17K1 ในรุ่นนี้ก็ถือว่าขายดีรุ่นหนึ่งนะครับ SNKK17 เพราะว่าจะได้พายน้ำใหญ่นะครับดูเวลาชัดนะครับผู้สูงอายุชอบนะครับ หรือ ถ้า กลุ่มที่สะสม SEIKO 5 ก็ชอบเหมือนกันนะครับนำไปเปลี่ยนเป็นสายหนังใส่เป็นนาฬิกา dress watch สวยๆได้เลยนะครับ ส่วนหน้าปัดขาวก็ถือเป็นหน้าปัดที่ขายดีนะครับเพราะว่ากลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่นี้ท่านจะชอบนาฬิกาที่หน้าจอสว่างดูเวลาง่ายนะครับ ในส่วนของหน้าปัดขาวก็เป็นหน้าปัดขายดีรุ่นหนึ่ง หน้าปัดขาวของรุ่นนี้ก็จะคือ SNKE 49K1 นะครับ2แบบ2สไตล์ สามารถเลือกได้นะครับในของจับวันที่นะครับก็จะมี2ภาษานะ เป็นภาษาสเปนกับ ภาษาอังกฤษนะครับผม แต่เราก็ตั้งฟังก์ชันภาษาอังกฤษทิ้งไว้นะครับนาฬิกาก็จะรันเป็นอังกฤษตลอดอัตโนมัติไปนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับผม เข็มและ marker ก็จะมีพรายน้ำนะครับ ไปดูเวลายามค่ำคืนได้นะครับผม ในเซตต่อไปที่นำมารีวิวก็คือในเซตโฉมนี้นะครับ โฉมนี้ก็ยังเป็นรหัสขึ้นต้นด้วย SNKK เช่นกันเป็น SEIKO 5 Automatic หน้าปัดเรียบๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าปัดแบบเรียบๆนะกระจกเป็นกระจกสีดำนะครับหน้าปัด เป็นหน้าปัดสีดำนะเป็นแบบ Sunday นะครับแล้วก็อีกเรือนก็จะเป็น หน้าปัดสี ขาว silver นะครับเป็นแบบ Sunday เช่นกันนะสองแบบนี้ สองรุ่นนี้ก็จะมีความสวยงามอยู่ที่ตัวเรือนนะครับจะมีการขัดเงากับขัดด้านสลับลายกัน มีลวดลายที่ สวยงาม สองเรือนนี้จะมากับสายจะเป็นสายข้อค่อนข้างจะใหญ่นะคล้ายๆสายลายก้างปลานะครับแบบนี้ หน้าปัดดำจะเป็นรหัสรุ่นก็คือ SNKK71K1 นะครับส่วนหน้าปัดขาวก็จะเป็นรหัสก็คือ snkk65k1 นะครับชอบสีไหนก็ติดต่อสั่งซื้อมายังร้าน TARADNALIKA ได้นะครับผม เดี๋ยวลองเปลี่ยนวันที่นะครับให้ดูนะครับมี2ภาษาแบบนี้นะครับ อันนี้ช่วงเปลี่ยนวันที่ช่อง นะครับ ถ้าเป็นเที่ยงคืนนะครับวันที่จะตีเปลี่ยนนะครับ ถ้าเลยเที่ยงคืนไปนะครับก็จะ เป็นวันที่ปกติแบบนี้นะครับ ชอบสีไหนก็สั่งแบ่งร้าน TARADNALIKA ได้นะครับในแต่ละรุ่นนี้ของเข้าไม่เยอะนะครับ <laughs> ถ้าดูรีวิวนี้ช้าบางรุ่นอาจจะหมดไปแล้วก็ได้นะครับ ในกลุ่มที่3นะครับที่ขายดี จะเป็นโฉมนี้นะครับก็คือ โฉมของตระกูลที่ขึ้นด้วย SNK แล้วก็3นะครับ ในส่วนของวันที่ หน้าปัดตัวเลขหลักตัวเลขใหญ่แบบนี้นะครับในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นขายดีรุ่นหนึ่งเลยเพราะว่า ลูกค้าซื้อให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ดูเวลาง่ายๆนะครับมีหลักวันที่บอกก็คือรหัส SNK381K1 นะครับตัวนี้จะมีข้อดีก็คือ หลักชั่วโมงนี้จะมี พายน้ำนะครับแต้มให้ด้วยนะครับเรืองแสงกลางคืนได้นะ แล้วก็เข็มกับ เข็มชั่วโมงนาทีก็จะมี พายน้ำด้วยนะครับเรืองแสงกลางคืนได้ชัดเลยทีเดียว รุ่นนี้2รุ่นนี้ความสวยก็อยู่ที่ ลายของสายนะครับเป็นสายรายละเอียดนะครับแบบนี้ บ้านเราก็ชอบสายรายละเอียดแบบนี้กันเยอะนะครับแล้วก็โมเดลนี้จะเป็นโมเดลรูปทรงนะครับ จะคล้ายๆโรเล็กนะครับคล้ายๆโรเล็กซ์ ก็เป็นทำให้ ผู้ใช้นาฬิกา SEIKO เนี่ยชื่นชอบ ในช่วงของตัวเรือนนาฬิกา รุ่นนี้นะครับ ในส่วนของรุ่นที่เป็น marker แบบขีดรุ่นนี้จะมีรหัสก็คือ SNK361 นะครับ ความสวยงามของ SNK361 ก็คือหน้าปัดที่มีการ นะครับปั๊ม เป็นโลโก้ SEIKO 5 เล็กๆนะครับที่หน้าปัดทำให้เวลานาฬิกาเล่นแสงแบบนี้จะเห็นลาย SEIKO 5 นะครับ ระยิบระยับบนเรือนหน้าปัดแบบนี้นะครับ นี่ เป็นข้อดีของ SNK 361 เรือนนี้นะครับ ที่ทำให้นาฬิกาขายดี ทั้ง2เรือนนี้ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาโฉมที่มาเมื่อไหร่ก็หมดเช่นกันนะครับสำหรับ SEIKO 5 นะครับ ในราคาป้ายของทุกรุ่นนะครับก็อยู่ที่ 4,700 บาทนะครับ มาดูอีกโฉมหนึ่งนะครับในรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็น SEIKO 5 นะครับในส่วนของ โฉมที่เขาเรียกว่าดีไซน์นะครับออกแนวจะล้ำยุคนิดหนึ่งนะครับ เป็นออกแนวสปอร์ตเลยนะครับ ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบนะครับสำหรับ นักสะสมนาฬิกา automatic เป็นอย่างมากเพราะว่าตัวเรือนล้ำสมัยนะครับ ตัวเรือนเขาจะ smooth กับสายแบบนี้นะครับเวลาขึ้นข้อนี้ สวยงามมากๆเลย จะลองขึ้นข้อเรือนนี้ให้ดูนะ นี่ครับผม ก็จะออกแนวล้ำๆนะครับสำหรับนาฬิกา SEIKO รุ่นนี้นะครับ แอดมินข้อมืออยู่ 6.5 นะครับขึ้นข้อ SEIKO 5 เรือนนี้ก็เท่ดีนะครับ จุดเด่นนอกจากจะรูปทรงตัวเรือนที่ล้ำยุคแล้วก็ที่ จุดเด่นอีกอย่างก็คือที่หน้าปัดนะครับเขาจะมีพิมพ์ลายเป็นประกายเล่นแสงได้ดีนะครับ ตัดกับเข็มวินาทีสีแดงนี้ทำให้นาฬิกาดูสปอร์ตดีนะครับ แบบนี้ ฝาหลังเปลือยโชว์กลไกเช่นกันนะครับ สายของ SEIKO 5 นะครับทุกรุ่นก็จะเป็นสายสแตนเลสแบบพับนะครับ ในรุ่นนี้เป็นสายแบบปุ่มกดนะเป็นบานพับแบบนี้มีโลโก้ SEIKO 5 นะครับ สำหรับ SEIKO ตัวเรือนทันสมัยเรือนนี้นะครับรหัสรุ่นก็คือ SNK607K1 นะครับ สนใจก็ทักทายนะครับสั่งซื้อเข้ามาได้สินค้าเข้ามาไม่เยอะครับรุ่นนี้ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นโฉมขายดีนะครับอันดับต้นๆของ SEIKO 5 นะครับก็คือในกลุ่มนี้นะครับ รหัสก็คือ SNKL45 นะครับ จะเป็นสีเดียวของโฉมนี้ที่มีเข้ามานะครับเป็นโฉมรูปทรงโรเล็กซ์นะครับเป็นหน้าปัดดำเข็มวินาทีสีแดงนะครับ เข้ามาไม่เยอะรุ่นนี้เข้ามากี่ทีก็หมดทุกทีนะครับ การกันน้ำก็กันน้ำได้ลึกถึง30 เมตร นะครับ สินค้าก็รับประกันศูนย์1ปีนะครับสินค้ากลุ่มนี้สวยงามมากๆนะครับรุ่นนี้เคยรีวิวครบสีมาแล้วทีหนึ่งนะครับ ตอนนั้นก็หมดไปเลยนะครับ สำหรับในรุ่นต่อไปที่จะนำมารีวิวนะครับจะเป็นรุ่นที่ถือว่าเป็นรุ่นท็อปฮิตของ SEIKO 5 นะครับซึ่งขายดีมากๆนะครับ ก็คือ รุ่นกลุ่มของ SNKL 23 และ SNKL 15K1 นะครับ เป็นนาฬิกาในโฉมตัวเรือนนะครับออกแนวคลาสสิกนะแล้วก็รุ่นนี้จุดเด่นอยู่ที่ หน้าปัด เขาเนี่ยก็จะมีลายนะครับเล่นลายด้านในนะครับเป็นลายทางริ้วๆนะครับส่วนตรงกลางก็จะไม่มีนะครับก็เพิ่มสีสันให้กับนาฬิกาแล้วก็ เข็มชั่วโมงนาทีก็จะเป็นเข็มปลายแหลมนะครับดูย้อนยุคดีนะครับ ตัวเรือนเขาก็ ออกแนว วินเทจนะครับเป็นขาแบบนี้สไตล์นาฬิกา โรเล็กซ์นะครับผม รุ่นนี้ เป็นรุ่นท็อปฮิตนะครับสำหรับรุ่น SEIKO 5 เหมือนกับที่เรียนมานะครับมาทีไรก็หมดทุกทีนะครับ เพราะว่า โฉมเขาออกแนววินเทจแล้วก็สายลายก็สวยนะครับรุ่นนี้เป็นสายลาย มีแถบกลางคู่นะครับเป็นสายสเลดขัดเงาแบบนี้ ตัวเรือนไซส์ก็อยู่ประมาณ 38 มิลลิเมตรด้วยนะครับ ใส่สบายนะเรือนไม่ถึงกับใหญ่มากแต่ก็ เวลาใส่สายหนังเปลี่ยนสายหนังสวยนะครับ2รุ่นนี้ สนใจก็ทักทายมายังร้าน TARADNALIKA ได้นะครับ2รุ่นนี้มาไม่เยอะเลยนะครับ ส่วนรุ่นสุดท้ายที่เรามารีวิวนะครับ คือรุ่นนี้นะครับผม SNXS 79K นะครับถือเป็น นาฬิกา ที่เป็น SEIKO 5 โฉมที่ ออกมานานกว่าทุกรุ่นที่รีวิวมานะครับเพราะว่า ตัวเรือนนะครับของรุ่นนี้จะเป็นตัวเรือนสไตล์ Rolex ที่ชัดเจนมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มพายน้ำใหญ่ รุ่นนี้ทางต่างประเทศนิยมมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาสั่งเป็นชาวต่างประเทศสั่งเข้ามาก็เยอะมากเลยนะครับผม สายของรุ่นนี้จะสังเกตว่าเป็นสายเนี่ย เป็นสายแบบไม่มีปุ่มด้วยนะสายรุ่นนี้เป็นสายล็อกพับธรรมดาเลยนะครับ โลโก้ SEIKO สเลดแบบพับนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นท็อปฮิตแล้วก็หายากมากๆนะครับ ในช่วงนี้ ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับที่รอบนี้มีรุ่นนี้เข้ามานะครับ แต่ตอนนี้ก็มีลูกค้าสั่งเข้ามาใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะครับเหลือไม่เยอะพอเหลือมารีวิวให้ทุกท่านรับชมนะครับสำหรับ SNXS 79 เรือนนี้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นหน้าปัดเทานะแล้วก็ เป็นประกาย sunray ด้วยนะครับ พายน้ำก็จะเป็นพายน้ำ แบบ ขีดเต็มนะครับแล้วก็ที่เข็มชั่วโมงนาทีก็จะมีพายน้ำด้วย เนี่ยฮะแบบนี้ อาจจะเพราะความคลาสสิกของเขานะที่ เป็นตัวเรือนสไตล์นี้แล้วก็เวลาขึ้นข้อ ก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆท่านนะครับเดี๋ยวลองขึ้นข้อให้ดู นี่ครับ ในต่างประเทศนิยมมากนะครับโมเดลนี้ ขึ้นข้อสวยไหมครับผมว่าก็สวยคลาสสิกย้อนยุคดีนะ <laughs> สำหรับ SNX 79 เนี่ย โลโก้ก็เป็นโลโก้แบบแปะด้วยนะ สวยดี ถ้าใครสนใจก็ยังติดต่อมาร้าน TARADNALIKA ได้นะครับสินค้ารับประกันศูนย์1 ปีนะครับสำหรับ SEIKO 5 มีกล่องใบรับประกันครบชุดนะครับผม วันนี้ทาง TARADNALIKA ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากท่านต้องการติดตามชมนาฬิการุ่นใหม่ๆนะครับที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม TARADNALIKA Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ